สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ ไต้หวันเมื่อวานนี้ อีกอีกสูตรที่ได้ที่ติดไป แปดเก้าสี่เก้า นะครับ มันได้ สี่ กับ เก้า ไว้ ได้ไปสลับสลับไปสลับมาไม่มาเลย เออนะมี แปดสี่ ไอ้มี เก้าสี่ กับ แปดสี่ มา แปดเก้า เลย เอ้ย แปดสี่ มา แปดสี่ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้กัน ถ้ามันยังไม่เดินเบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะ มันเดินยังขี้เลอยู่ ยังเดินขี้เลอยู่ครับ สำหรับคนชอบเล่นก็พิจารณาดีๆก่อนตามเนาะ ไต้หวันวันนี้เด่นสุดเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยาก take care กดติดตามตามตามครับ หกเจ็ด ครับ เจ็ดเจ็ด ครับ แปดเจ็ด ครับ ร้อยมัดห้าครับ ร้อยมัดห้า อ่าครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นไต้หวัน เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวก เดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกอยู่นี่เนี่ย ไม่ไปไหน ถ้าลงลบก็จะเป็นท้ายเจ็ดบนล่างนะ จากการมโนของตัวเอง <laughs> หุ้นไม่นิ่งไม่ค่อยชอบครับ ธรรมดาหุ้นนิ่งๆยังไม่ค่อยเข้าเลย ยิ่งลบลบบวกจะไปใหญ่เลยนะ ยังไงก็ฝากพิจารณาดูดีๆกันครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ หุ้นภาคบ่ายเนาะ เฮงๆครับ รวยๆทุกท่านครับ สวีดัสสวัสดีครับผม